สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โดดเด่นอ่านให้ฟัง เป็นช่องที่นำหนังสือดีๆทั้งไทยและต่างประเทศมาอ่านมาย่อยให้ท่านได้ฟังนะครับ อี พี นี้เป็นหนังสือเล่มใหม่ เป็นสุดยอดเทคนิคการเจรจาต่อรอง เพื่อเปลี่ยนคำว่าไม่เป็นใช่ กลยุทธ์จิตวิทยาเหนือชั้นของโจโจ้ของคุณโนโตโยชิฮิโตะ นักเขียนชาวญี่ปุ่นนะครับ โดยหนังสือเล่มนี้จะมีทั้งหมด ห้า บทนะครับ แต่ละบทจะมีตอนย่อยออกไปอีกทีหนึ่ง ผมจะอ่านแต่ละบทอย่างละเอียด เพื่อให้ผู้ฟังได้เข้าถึงเนื้อหาของหนังสืออย่างครบถ้วนนะครับ โดย อี พี นี้จะเป็นบทที่หนึ่ง ที่มีชื่อว่าเปลี่ยนใครก็ตามให้กลายเป็นมิตร ตอนที่หนึ่งนะครับ โอเคฮะ ไปฟังเนื้อหากันเลยนะครับ กลยุทธ์ทางจิตวิทยาในการเปลี่ยนใครก็ตามให้กลายเป็นมิตร กลยุทธ์ที่หนึ่ง ถ้าถูกพูดย้ำหลายครั้งเข้า ก็จะรู้สึกเช่นนั้น ในการแข่งขันแห่งศตวรรษ โดยการเดินทางข้ามอเมริกาเหนือเป็นระยะทาง หกพัน กิโลเมตร ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว สติลซึ่งเป็นเจ้าภาพจัดงาน พูดว่าการแข่งขันครั้งนี้ไม่มีคำว่าล้มเหลว มีแต่นักผจญภัยเท่านั้น ทำให้สรุปได้ว่าสิ่งที่ถูกต้องคือจงทำต่อไปอย่าหยุด ยกตัวอย่างเช่น มีพนักงานขายที่ไม่ยอมแพ้แม้จะถูกปฏิเสธกี่ครั้งก็ตาม แม้จะไม่พบสักกี่ครั้ง เขาก็ยังปรากฏตัวในวันรุ่งขึ้นด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม หากทำเช่นนี้ทุกวัน ลูกค้าอาจพูดว่าให้ตายสิ ฉันยอมแพ้คุณแล้ว และยอมรับฟังก็ได้ ทางกลับกัน ถ้ายอมถอยตั้งแต่โดนปฏิเสธครั้งแรก ความสัมพันธ์กับบุคคลนั้นนับว่าจบลงทันที ถ้าหากว่าไม่สนใจที่จะถูกปฏิเสธ และยังเข้าหาอีกฝ่ายอยู่เรื่อยๆ จะสามารถสร้างความสัมพันธ์กับผู้คนนั้นได้สักทาง สิ่งสำคัญคือ ต่อให้อีกฝ่ายพูดว่า no สักกี่ครั้ง ก็ไม่ต้องเก็บมาคิดมาก มีไม่น้อยที่ในใจรู้สึกว่าอยากตอบ yes แต่ปากกลับพูดว่า no ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นจากการเรียนรู้แบบมีเงื่อนไข ซาลีน มูเอลลินฮาร์ด จากมหาวิทยาลัย Texas เอ แอนด์ เอ็ม ถามนักศึกษาหญิง หกร้อยสิบ คนว่าเคยถูกผู้ชายชวนไปเที่ยวแล้วตอบว่า no ทั้งที่อยากตอบว่า yes ไหม ปรากฏว่า สามสิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ เคยทำเช่นนั้น ผู้หญิงมักพูดว่าไม่ แม้ใจจะคิดว่าลองคบดูสักหน่อยก็ไม่น่าเสียหายอะไร ไม่ใช่สิ ไม่เฉพาะผู้หญิง ผู้ชายเองก็เป็นครับ สมมุติว่าทุกคนในที่ทำงานกำลังนัดกันไปดื่ม เมื่อมีใครเอ่ยปากชวน ผู้ชายก็เป็นกันบ่อยๆ เรื่องที่มักจะปฏิเสธ ทั้งที่ความจริงแล้วอยากไป ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงปฏิเสธ สถานการณ์แบบนี้ก็เช่นกัน อย่าเพิ่งรีบถอดใจ หากตื้ออีกสักหน่อยประมาณว่า ไม่เห็นเป็นไรเลยไปด้วยกันเถอะ อีกฝ่ายอาจจะถอนคำพูดแล้วยอมไปด้วย ต่อให้อีกฝ่ายพูดว่าไม่ ก็ให้ลองตื้อดูอีกครั้ง เพราะความจริงอีกฝ่ายอาจจะตอบว่าตกลงก็ได้ เกลี้ยกล่อมซ้ำๆ เมื่อจะเกลี้ยกล่อมหรือโน้มน้าวใครสักคน มีหลายกรณีที่มักไม่ค่อยสำเร็จในครั้งเดียว ส่วนใหญ่จำเป็นต้องเกลี้ยกล่อม หรือโน้มน้าวกันหลายครั้ง แม้จะใช้คำพูดเดิม แต่พูดย้ำๆ โอกาสที่จะโน้มน้าวได้ก็มากขึ้น เนื่องจากคนฟังรู้สึกได้ถึงความตั้งใจของผู้พูด หรือเข้าใจสารที่ต้องการสื่อได้ดีขึ้นนั่นเอง กลยุทธ์ที่สอง ถ้าอยากชนะใจใคร ให้ลองทำอะไรร่วมกัน ในหัวข้อนี้ผมจะบอกเล่าวิธีที่ทำให้คุณสามารถสร้างความสัมพันธ์อันดีกับใครก็ได้ นั่นคือ ลองหาอะไรสักอย่างทำร่วมกับบุคคลนั้น ขนาดสุภาษิตยังกล่าวถึงการกินข้าวหม้อเดียวกัน ก็เพราะคนเราจะรู้สึกใกล้ชิด หรือมีสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เมื่อได้ทำอะไรร่วมกัน อยากรู้จักลูกค้าคนนี้ให้มากขึ้นจัง อยากสนิทกับรุ่นพี่คนนี้ให้มากขึ้นจัง หากรู้สึกแบบที่กล่าวมา เพียงหาอะไรบางอย่างทำร่วมกับบุคคลนั้น ก็จะสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งสิ่งนี้คือเคล็ดลับในการตีสนิท ชาร์ลอส ลิสแมน จากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียสเตท ขอให้คู่สามีภรรยาครึ่งหนึ่งจากทั้งหมด ห้าสิบสาม คู่ ทำกิจกรรมร่วมกันเป็นเวลา สิบ สัปดาห์ โดยให้พวกเขาตัดสินใจด้วยตัวเองว่าจะทำอะไร ไม่ว่าจะไปเล่นสกี เดินเขา หรือบางคู่ก็ไปดูคอนเสิร์ต ส่วนอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือ ขอร้องว่าไม่ให้หากิจกรรมทำร่วมกัน สิบ สัปดาห์ต่อมา เมื่อลองตรวจสอบความสัมพันธ์ระหว่างคู่สามีภรรยา พบว่าคู่ที่หากิจกรรมทำร่วมกัน จะสนิทสนมกันมากกว่าเดิมมาก จึงเป็นที่ชัดเจนว่าการแชร์กิจกรรม ส่งผลให้ความสัมพันธ์ยิ่งกลมเกลียว ถ้ามีคนที่คุณอยากสนิทด้วย สิ่งสำคัญคือคุณต้องไปเที่ยวเล่นกับคนคนนั้น อาจจะไปตีกอล์ฟ ไปดื่ม หรือร้องคาราโอเกะด้วยกัน เอาเป็นว่าจะทำอะไรก็ได้ ดังนั้นตราบใดที่รู้จักหากิจกรรมทำร่วมกัน ก็สามารถสนิทสนมกันได้ โอคุโบะโทชิมิจิ ซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะข้ารับใช้ ที่สมควรได้รับการยกย่องแห่งการฟื้นฟูสมัยเมจิ พยายามศึกษาหมากล้อมอย่างหนัก เพื่อจะได้ใกล้ชิดกับชิมัตสึ ฮิสามิสึ ผู้เป็นเจ้านาย โอคุโบะรู้ว่าฮิมัตสึชอบหมากล้อม จึงตั้งใจเรียนรู้เพื่อจะได้โดดเด่นในสายตาของเจ้านาย กลยุทธ์นี้ได้ผลดีเยี่ยมจนโอคุโบะได้เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นเรื่อยๆ การแชร์กิจกรรมจะเป็นอะไรก็ได้ ขอแค่ได้แบ่งกิจกรรมร่วมกัน ล้วนช่วยกระชับความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ กลยุทธ์ที่สาม คนที่เข้าสังคมไม่เก่ง จะเป็นที่ชื่นชอบมากกว่า เอ๊ะ ไงกลายเป็นตรงกันข้ามไปได้ แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ มีข้อมูลว่าความจริงแล้ว คนที่มีความกังวลจะรู้สึกประหม่ากับเรื่องความสัมพันธ์ได้ง่าย และจะมีความสัมพันธ์ที่ดี นับเป็นข้อมูลที่ช่วยเสริมสร้างกำลังใจเลยทีเดียว ซึ่งประโยคคำพูดของบารอนเซสเปลี่ก็มีความหมายเดียวกัน เรามักจะคิดว่าอารมณ์หวาดกลัวเป็นความรู้สึกด้านลบ ทว่าความจริงแล้วไม่ใช่เลย ตรงกันข้าม มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าอัศจรรย์ เพราะรู้จักความกลัวนี่แหละ กล่าวกันว่าผู้ที่ไม่รู้จักความกลัวก็เหมือนเห็บหมัด ไบรอัน สปินสเบิร์ก จากมหาวิทยาลัยซานดิเอโกสเตทในสหรัฐอเมริกาได้เผยว่าความจริงแล้ว คนที่ยอมรับว่าตัวเองไม่มีทักษะในการสื่อสาร จะมีความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลที่เป็นไปได้ด้วยดี มีความสามารถด้านมนุษยสัมพันธ์สูง เพราะฝ่ายที่มีปัญหาด้านมนุษยสัมพันธ์จะรู้สึกว่าเราต้องพยายามทำความเข้าใจในเรื่องที่อีกฝ่ายกำลังคิด ซึ่งช่วยเพิ่มความสามารถในการสังเกตและมองเห็นสิ่งที่แอบแฝงอยู่ในใจผู้อื่น เนื่องจากผมเป็นนักจิตวิทยาจึงมีภาพลักษณ์ที่ทำให้คนอื่นเข้าใจผิดได้ง่าย ว่าไม่น่าจะมีปัญหาในการคบหากับผู้อื่น แต่ถ้าจะให้พูดมันตรงกันข้ามเลยครับ แม้แต่นักจิตวิทยาส่วนใหญ่ที่อยู่รอบตัวก็เหมือนจะมีหลายคนที่เข้าสังคมไม่เก่ง เดิมทีนักจิตวิทยาหลายคนมาเป็นนักจิตวิทยา เพราะมีความรู้สึกอย่างแรงกล้า ว่าตัวเองเข้าสังคมไม่เก่ง แล้วจะแก้ไขตัวเองที่เป็นแบบนั้นได้ยังไง จึงคิดวิเคราะห์และขุดลึกลงไปว่าทำยังไงจึงจะให้คนอื่นมาชื่นชอบ เพราะตัวเองไม่ได้เป็นที่นิยมชมชอบของใครต่อใครนี่เอง ฉันไม่มีปัญหาในการเข้าสังคมกับใคร คนที่พูดเช่นนี้จะไม่ค่อยพยายามทำความเข้าใจคนอื่นมากนัก เพราะอย่างไรก็คิดว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวเอง ผลลัพธ์ก็คือคนคนนั้นไม่อาจเข้าใจความรู้สึกของอีกฝ่าย และกลายเป็นคนที่ไม่สามารถอ่านบรรยากาศในสถานการณ์ต่างๆได้ ส่วนคนที่ไม่มีความมั่นใจจนกระทั่งรู้สึกกลัวการคบกับผู้อื่น จะช่างสังเกต และสามารถตอบโต้ด้วยความรอบคอบอย่างระมัดระวัง หากรู้สึกว่าฉันไม่ได้เป็นคนเข้าสังคมเก่ง ก็พึงระลึกไว้เถอะครับ ว่าโชคดีแล้ว โชคดีจริงๆ เพราะสุดท้ายแล้วคนเช่นนี้ต่างหากที่จะเป็นที่ชื่นชอบ ความรู้สึกไม่ชอบตัวเองตรงจุดนี้เป็นเรื่องดี การตระหนักถึงปัญหาทำให้คนเราอยากเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งคนรอบข้างเองจะพลอยชื่นชอบคนที่มีความพยายามแบบนั้นด้วย ความสามารถด้านมนุษยสัมพันธ์ ความสามารถในการคบหาผู้คนได้อย่างราบรื่น เกือบจะเหมือนทักษะทางสังคม ทักษะการสื่อสาร และความฉลาดทางสังคม โอเคครับ กลยุทธ์ที่หนึ่ง ถ้าถูกพูดย้ำๆและหลายครั้งเข้า ก็จะรู้สึกเช่นนั้น บางครั้งคนที่พูดว่า no แต่ในใจลึกๆอาจรู้สึก yes อยู่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราแสดงความจริงใจด้วยการพูดย้ำๆซ้ำๆ อีกฝ่ายอาจจะเห็นถึงความตั้งใจของเรา จนเปลี่ยนจากคำว่า no เป็น yes ก็ได้นะครับ กลยุทธ์ที่สอง ถ้าอยากชนะใจใคร ให้ทำอะไรร่วมกัน การได้ทำอะไรร่วมกันจะทำให้เกิดการมีปฏิสัมพันธ์มากขึ้น จนเกิดการเข้าใจและไว้ใจ จนเราสามารถเอาชนะใจคนคนนั้นได้นะครับ กลยุทธ์ที่สาม คนที่เข้าสังคมไม่เก่ง จะเป็นที่ชื่นชอบมากกว่า บางครั้งคนที่เข้าสังคมไม่เก่ง จะระมัดระวังในการแสดงออก จนทำให้เขาสังเกตพฤติกรรมผู้อื่น เพราะเขาจะได้มั่นใจมากกว่าเดิมว่าสิ่งที่เขาแสดงออกไป จะไม่ทำอะไรให้ใครไม่พอใจ จนทำให้เขาเข้าใจและรู้ใจคนอื่นได้ดีกว่า จนทำให้เป็นที่ชื่นชอบนั่นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็จบลงเนื้อหาดีมากๆเลยนะฮะ อี พี ต่อไปอย่าลืมติดตามตอนที่สองของบทที่หนึ่ง เปลี่ยนใครก็ตามให้กลายเป็นมิตรนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะฮะ ถ้าเห็นว่าเนื้อหามีประโยชน์ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดติดตามช่องกันไว้ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่าน และท่านเองก็จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่ผมนำมาเสนอนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ